สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะคลิปวิดีโอคลิปนี้ เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า ความสุขความสำเร็จอะไรนะคะ เรื่องอะไรของคุณที่บาดใจศัตรูผู้คิดร้ายต่อคุณมากที่สุดนะคะ สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ ตรวจสอบพลังงานตรวจสอบลัคนาราศีของคนที่มาเจอคลิปคลิปนี้นะคะ เออธาตุดินพฤษภกับมังกร เจมินายราศีมิถุนธาตุลมซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟเลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิก ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มีสิบ ยี่สิบหก สาม เก้า ห้า สิบสาม สิบเจ็ด แล้วก็ยี่สิบสี่นะคะ ถ้าพลังงานตรงเรื่องราวตรง คอมเมนต์รับเอาพลังงานไว้ใต้คลิปด้วยเนาะเรามาดูพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ความสุขความสำเร็จที่คุณได้รับอยู่ตอนนี้เวลานี้นะ เป็นเรื่องอะไรนะคะ โดดเด่นที่สุดเนาะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร ตอนนี้เวลานี้นะคะ The Devil นะคะ บอกว่า คุณนั้นฉลาดนะคะ มีเสน่ห์ด้วยนะ The Devil เนี่ยคือเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า โอ้โห เก่งแล้วก็ฉลาดนะคะ มีประสบการณ์มีความรู้รอบด้าน นะ มีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง มีความรู้ความสามารถ นะ ที่เรียกว่าศัตรูนะคะ กำลังมองหาข้อผิดพลาดในตัวของคุณนะ ว่าเอ้ยสิ่งไหนสิ่งไหนเรื่องอะไรนะคะ ที่คุณเนี่ยทำไม่ได้บ้าง เป็นไม่ได้บ้าง นะ คุณอาจจะทำได้หลายอย่างนะ เออ นะคะ อาจจะทำงานนะคะ ที่เป็นงานประจำ แล้วยังก็ทำอาชีพเสริมนะคะ มีรายได้หลายช่องทางนะคะ มีความโดดเด่นเฉพาะด้านนะ มีความรู้ความสามารถ ที่เรียกว่านะคะ นอกจากเป็นพรสวรรค์แล้วก็ยังมีทั้งพรแสวงด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ร้องรำทำเพลงเก่งนะคะ มีในเรื่องของเป็นคนที่อารมณ์ดีมีความสนุกสนานนะ มีในเรื่องของความร่ำรวยความสำเร็จนะคะ มีในเรื่องของการที่แบบเป็นคนที่ปล่อยวางแล้วอะ เป็นคนที่มีความสุขได้กับทุกๆอย่างทุกๆเรื่องนะคะ แม้จะมีปัญหาเข้ามาในชีวิตหรือว่ามีบุคคลรอบข้าง นะคะ หรือว่ามีพลังงานของศัตรูนะเข้ามานะบั่นทอนจิตใจหรือแม้กระทั่งในเรื่องของอุปสรรคการงานการเงินนะคะ คุณก็บ่ย่านนะคะ เรียกได้ว่าพลังงานของคุณเนี่ยปราบนะ ราบคาบเลยนะสามสิบทิศนะคะ เป็นพลังงานของคุณหมดนะ ซึ่งตัวของคุณเนี่ยคือเรียกได้ว่ามีทั้งพรสวรรค์และพรแสวง มีทั้งบุญญาบารมีนะคะ ที่นะติดตัวมา แล้วก็ยังมีความมุมานะ ความพยายามนะคะ เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนจริงจังกับทุกอย่างนะคะ เป็นคนที่เรียกว่าปล่อยวางกับทุกสิ่งด้วย เป็นคนที่ชอบร้องรำทำเพลง ชอบเดินทาง หรือว่าชอบทำอะไรที่มันอิสระนะคะ ไม่ยึดติดกับสิ่งใดนะคะ แต่ก็เป็นคนฉลาดนะ เป็นคนที่มีไหวพริบเอาตัวรอดได้เก่งเนี่ยนะคะ คุณจึงสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ภายในคนคนเดียวกัน เรียกว่าความรู้ความสามารถรอบด้านเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูกันว่า ความสุขความสำเร็จนะคะของคุณเรื่องอะไรบ้างที่ทำให้ศัตรูนะคะผู้คิดร้ายกับคุณเออบาดตาบาดใจที่สุดนะคะ เจ็บปวดมากที่สุดเนี่ยนะคะ ความสุขความสำเร็จเรื่องอะไรนะที่คุณทำแล้ว หรือว่าคุณได้แล้ว คุณได้รับแล้ว คุณเป็นแล้วทำให้บาดตาบาดใจนะคะศัตรูคนคิดร้ายกับคุณมากที่สุด เรามาดูกันเรื่องที่หนึ่งนะคะ เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น Ace of Pentacles ใครรวย ใครถูกหวย ใครมีโชคลาภนะคะ ตัวของคุณมักที่จะได้รับโชคลาภและได้รับโอกาสดีๆ ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ จากเอ่อเรียกได้ว่าพลังงานของจักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบเออมีโชคมีลาภมีความสำเร็จในสิ่งที่ทำนะคะ ซื้อหวยก็ถูกบ่อยนะคะ แถมยังมีในเรื่องของการที่แบบทำให้บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างอิจฉาในความร่ำรวยของคุณเนี่ยนะรู้สึกว่าเทียบไม่ได้นะคะ ทรัพย์สมบัติเงินทองที่คุณมีนะความรวยของคุณนะคะอาอาจจะเกิดมาจากนะคะ ความรู้ความสามารถของคุณ ความขยันของคุณนะคะ แล้วก็การที่แบบเป็นคนไม่อยู่นิ่งอ่ะเป็นคนที่จะชอบทำมาหากินนะเป็นคนที่เหมือนกับมีรายได้หลายช่องทางก็ได้ มาจากความรู้ความสามารถของตัวเองก็ได้นะทำให้คุณร่ำรวยประสบความสำเร็จนะคะมาจากเออเรียกว่าคือแบบมีโชคลาภอะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดนะนี่คือสิ่งที่บาดตาบาดใจศัตรูผู้คิดร้ายมากที่สุดนะคะ และเรื่องที่สอง คุณอาจจะมีนะเหตุการณ์เรื่องราวที่มันเหมือนกับว่าทำให้ศัตรูตกใจมากนะคะ ตกใจเพราะคุณไม่เคยประกาศบอกใครนะคะ เป็นพลังงานของการที่ตัวของคุณเนี่ยเรียกว่า มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างรวดเร็วนะคะ เหมือนกับสิ่งที่คุณพูดนะคะ อ่าแล้วมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอ่ะ เป็นประมาณที่แบบว่า คุณอาจจะมีการออกงานเป็นงานย้ายงานนะ แต่ทำไมคุณถึงยังร่ำรวยอยู่เลย คุณตกงานไม่ใช่เหรอ เออทำไมคุณถึงยังมีตังค์อ่ะนะ อารมณ์นี้คุณ ไปทำอาชีพอะไรทำงานอะไรทำไมเอ่อมีเงินมีทองนะคะ เรียกว่าคือแบบแทนที่คุณจะลำบากในเรื่องของการเงินแต่คุณดูร่ำรวยดูมั่งคั่งเหมือนเดิมนะคะ นี่คือสิ่งที่ศัตรูตกใจนะคะ อาจจะเป็นการที่เขาเห็นนะคะในการโพสต์โซเชียลของคุณว่าคุณมีความสุขนะคะ มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยก็ได้ และเรื่องที่สามนะศัตรูบาดใจมากที่สุด ความรู้ความสามารถของคุณ ซึ่งตัวของคุณ อาจจะ มีการศึกษาหรือว่าเรียนรู้มาหรือว่ามันติดตัวคุณมาตั้งแต่กำเนิดเลยอะนะคะ เรียกได้ว่าคือนอกจากจะศึกษาเรียนรู้มาแล้วนะคะ อาจจะเป็นวิชาชีพ หรือว่าสิ่งที่คุณร่ำเรียนมาแล้วมันเหมือนกับว่าติดตัวคุณมาด้วย แล้วก็ยังสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณบางคนท่านคือแบบอ่ะเป็นหมอดูนะ แต่ถ้าไม่มีในเรื่องของความรู้นะ เราไม่ได้ไปเรียนรู้มา เราอาจจะเรียนรู้เองจากหนังสือจากตำรา หรือว่าไปเจอครูบาอาจารย์นะคะ สั่งสอนมาทำให้เรามีชื่อเสียงหรือว่าใช้อาชีพหมอดูมาทำมาหากินสร้างรายได้ได้เนี่ย คือสิ่งที่เขานะคะรู้สึกบาดตาบาดใจมากนะคะ อาชีพที่คุณทำสิ่งที่คุณเป็น มันเหมือนกับสร้างรายได้แล้วก็ความสำเร็จให้กับคุณนะคะ แล้วก็ยังสร้างชื่อเสียงให้กับคุณด้วยนะ คุณไม่ลำบากเนาะ เป็นประมาณที่แบบว่าเกี่ยวพ่วงมาจากเอ่อการที่ตัวของคุณเนี่ยมีการเหมือนกับเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานก็ได้นะคะ และ เรื่องที่คุณนะมีความสุขมีความสำเร็จนะคะ แล้วทำให้ศัตรูรู้สึกบาดตาบาดใจมาก เขานะมีความเจ็บปวดเสียใจมากเลย ที่ยังเห็นคุณเนี่ย เออนะคะ มีในเรื่องของการที่ เรียกว่าไม่สามารถที่จะ เจ็บปวดได้อะนะคะ คือตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะเป็นพลังงานของคนที่มีความสุขนะกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ เป็นคนให้อภัยนะคะ คนที่ทำร้ายคุณประมาณเนี้ย ศัตรูของคุณหรือว่าคนที่กลั่นแกล้งคุณหรือว่าคนที่ทำร้ายคุณด้วยคำพูดหรือว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่อยากจะให้คุณล้มเหลวในชีวิตเนี่ยนะคะ เขายังรู้สึกว่าตัวของคุณทำไมยังอยู่ดีมีสุขนะคะ ทำไมจิตใจดีอารมณ์ดีทำไม นะไม่โกรธไม่เคืองไม่แค้นเขาทำไมไม่โมโหไม่กล่าวโทษเขาหรือว่าทำไมถึงแบบ สามารถจะปล่อยวางได้อะทำไมไม่โกรธอะทำไมไม่โมโหทำไมไม่เกรี้ยวกราดทำไมเหมือนกับว่าคือทำไมยังเป็นคนดีอยู่เลยอารมณ์นี้นะคะคือตัวของคุณคืออาจจะเหมือนกับว่า ถูกศัตรูกลั่นแกล้งนะคะพูดจาใส่ร้ายป้ายสีนินทาหรือว่าบีบบังคับหรือว่าเหมือนกับว่ากลั่นแกล้งคุณทุกช่องทางทุกวิถีทางคุณก็ยังเหมือนกับเรียกว่าไม่ได้สนใจหรือว่าปล่อยวางอะนะคะประมาณที่แบบว่าไม่ได้สนใจคำพูดของเขานะคะแม้จะรู้สึกเสียใจแม้จะรู้สึกแบบ รู้สึกว่าคือทำไมต้องมายุ่งกับฉันอะไรเงี้ยแต่คุณก็คือเหมือนกับเก็บอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหพลังงานลบนะคะคือไม่ให้มันเกิดขึ้นอ่ะไม่ให้มีอคติไม่ให้มีความโกรธไม่ให้มีการแก้แค้นเกิดขึ้นเนี่ยคุณปล่อยวางและคุณให้อภัยศัตรูของคุณนะคะศัตรูของคุณไม่พอใจว่าคุณนะทำได้ไงทำไมไม่โมโหนะคะ และสิ่งที่ ความสุขนะคะความสำเร็จนะที่คุณทำแล้วศัตรูของคุณรู้สึกบาดตาบาดใจที่สุด เป็นในเรื่องของ นี่แหละเหมือนกันเลยนะคะคำพูด คำพูดหรือว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาอยากจะให้คุณเจ็บปวดนะคะเสียใจ ทุกข์ทรมานใจโกรธแค้น เอ่อเคืองใจนะคะแล้วก็เหมือนกับเรียกว่าตอบโต้เขาไปอารมณ์เนี้ยคืออยากจะให้คุณหลุด ภาพลักษณ์นะการเป็นคนดีการเป็นครูบาอาจารย์การเป็นคนที่แบบเรียกว่านิสัยดีๆอ่ะนะความนิ่งของคุณเนี่ยอยากให้อยากให้คุณหลุดภาพลักษณ์ตรงนั้นนะคะศัตรูของคุณเนี่ยคือ พยายามที่จะยั่วยุกลั่นแกล้งคุณให้คุณโมโหให้คุณโกรธให้คุณอ่าเรียกว่าหลุดภาพลักษณ์นะ เอ่อความเป็นครูบาอาจารย์ความเป็นคนดีออกไปให้คนอื่นได้เห็นแต่อารมณ์นี้คือแบบอยากจะแหย่คุณนั่นแหละแต่คุณก็ไม่หลุดนะคะนี่แหละทำให้ศัตรูแบบโกรธมาก นะคะเกรี้ยวกราดมากนะคะ อาจจะต้องเหมือนกับว่าซื้อตุ๊กตา มาชก <laughs> นะคะ เหมือนแม่ของเดเน่ เวลาแม่ของเนเน่โกรธชินจังนะคะก็จะเอาตุ๊กตากระต่ายขึ้นมาชกนะคะแอบชกในห้องน้ำบ้างแหละนะ แล้วก็ สิ่งที่ คุณทำนะคะความสุขความสำเร็จที่คุณทำเนี่ยแล้วทำให้บาดตาบาดใจนะศัตรูของคุณคนที่คิดร้ายกับคุณคือ เป็นในเรื่องของ การที่ตัวของคุณ วางแผนชีวิตมาดีนะคะไม่ว่าคุณจะมีการเอ่อ เริ่มต้นนะทำอะไรเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวของคุณคือวางแผนมาเรียบร้อยแล้วนะว่าคุณจะทำอะไรนะคุณจะสำเร็จยังไงหรือว่าการที่ตัวของคุณเนี่ยเออทำบุญหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นนะคะบุญกุศลนั้นหนุนนำดวงชะตาชีวิตของคุณให้คุณประสบความสำเร็จเรียกว่าคือ เอ่อเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เนี่ยคำนี้ยังใช้ได้อยู่แล้วก็เป็นคนที่มีความมุมานะความพยายามอุตสาหะรู้ทันศัตรูด้วยนะตัวของคุณเนี่ยรู้ทันศัตรูว่าศัตรูต้องการอะไรรู้ว่าใครนะคะต้องการจะทำให้คุณนะคะล้มเหลวในชีวิตเนี่ยคุณรู้หมดเลยแต่คุณแกล้งทำเป็นไม่รู้นะคะคือเขาพยายามกลั่นแกล้งคุณนั่นแหละแต่คุณแกล้งทำเป็นไม่รู้นะคะแล้วคุณก็เหมือนกับว่าปล่อยให้เขาเสียเวลากับการที่เอ่อมาส่องมาดูชีวิตของคุณนะคะแล้วคุณก็ไปทำชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จเนี่ยหลอกล่อศัตรูนะเขาบอกว่าคุณเนี่ยฉลาดนะหลอกล่อให้เขาตายใจคิดว่าคุณเนี่ยคือแบบเสียใจเศร้าใจที่ไหนได้คุณไปแอบทำบางสิ่งบางอย่างจนประสบความสำเร็จนะคะ และสิ่งที่คุณนะทำนะมีความสุขและก็ความสำเร็จนะที่ทำให้ศัตรูรู้สึกว่านะมันบาดตาบาดใจเขาเฝ้ามองคุณนะ ในช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยคือเหมือนกับ เรียกว่านะคะมีในเรื่องของปัญหาในชีวิตเข้ามา ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างที่ตัวของคุณน่ะตัดสินใจที่จะเหมือนกับเรียกว่าตัดคนเหล่านั้นออกจากชีวิตอ่ะคุณไม่มีเพื่อน คุณไม่มีสังคม คุณไม่มีเพื่อนรักคุณไม่มีคนที่แบบสนับสนุนช่วยเหลือคุณไม่มีใครเข้าข้างคุณแต่คุณ เออเวลาที่คุณทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จกลับมีคนชื่นชมคุณเนี่ย นะคะคือเหมือนเขามองว่าคุณไม่มีเพื่อนเนาะ แต่คุณก็ยังมีคนมาสนับสนุนมาชื่นชมคุณอาจจะเป็น เอฟ ซี นะคะที่มาติดตามโซเชียลของคุณก็ได้นะคะเหมือน เอฟ ซี ที่มาติดตามแม่หมออย่างเงี้ยนะคะเออถึงแม้ว่าบุคคลใกล้ตัวเนี่ยเขาจะไม่สนใจชีวิตของเรานะเราไม่ต้องไปสนใจนะคะ เออแต่คนอื่นๆที่เขาเห็นในเรื่องของความดีของเราเห็นในเรื่องของความสามารถของเราเขาจะมาติดตามเราเองเพราะว่าบุคคลใกล้ตัวมักที่จะไม่ชื่นชมเพราะว่ามันมีความอิจฉาอยู่นะคะมีความอคติกับเรานะแต่จะเป็นคนอื่นๆนะคนต่างจังหวัดนะคนที่แบบไม่รู้จักกับเราเลยอ่ะเขาจะมาชื่นชมความรู้ความสามารถของเราอันนี้คือจริงนะคะ นี่แหละคือศัตรูนะคะ ตัวของเขารู้สึกว่าเออคนใกล้ตัวไม่เห็นติดตามคุณเลยแต่ทำไม คุณมี เอฟ ซี เยอะแยะมากมายชื่นชมผลงานของคุณเขารู้สึกเจ็บปวดมากๆนะคะมาชื่นชมอะไรคุณเนี่ย ประมาณนี้และสิ่งที่คุณนะคะมีความสุขกายสบายใจสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของผลงานหรือว่าการทำงานของคุณที่เขารู้สึกว่าโอ๊ย คุณเนี่ยไม่น่าที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่ามีความรู้ความสามารถด้านนี้เลยนะ เขาไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะเก่งด้านเนี้ยนะ คุณจะรู้ด้านเนี้ย แล้วคุณจะเหมือนกับว่า เออ ถ้าเป็นหมอดูเขาก็บอกว่า เออ ไม่เชื่อหรอกว่าจะเป็นหมอดูที่ดูดวงแม่นนะ ไม่เชื่อจริงๆ รับไม่ได้อารมณ์นี้นะคะ แต่คุณก็เป็นหมอดูที่ได้รับการ ติดตามนะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี ติดตามนะคะ แม้ว่าเหมือนกับว่ารายได้ที่คุณได้เนี่ยมันเหมือนกับ อาจจะไม่ได้มากนักนะ แต่ก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงอะไรที่มันไม่สำคัญ อะไรที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เออ ไม่มีเพื่อนติดตาม ไม่มีเพื่อนที่เรารู้จักติดตามเลยไม่เป็นไร นะ คนอื่นเขาเห็นในเรื่องของความรู้ความสามารถของคุณเขาก็ติดตามเองนั่นแหละนะคะ ฉะนั้นอย่ากลัว นะคะ เพราะว่ามีคนที่คอยแอบชื่นชมคุณอยู่นะ ให้กำลังใจคุณอยู่นะ นะ ไม่ต้องเสียใจไปเลยนะ คือเรียกว่าศัตรูเนี่ยนะ ไม่มีความรู้ความสามารถพิเศษนะ เหมือนกันกับคุณ และไม่สามารถจะทำอาชีพหรือว่าสิ่งที่คุณทำได้นะ อย่างคุณ อย่างเช่นชื่อเสียงหรือว่าการงานนะคะ เขาไม่มีชื่อเสียง เขาไม่มีความสำเร็จ เขามีความ เขาไม่มีความกล้าพอที่จะเป็นผู้นำ เขาไม่มีความกล้าพอที่จะพูด กล้าพอที่จะตัดสินใจแก้ไขปัญหาชีวิตของเขา เขาไม่เคยวางแผนชีวิตของตัวเขาเอง เขามีแต่เหมือนกับว่าวิ่งตามคนนั่นที วิ่งตามคนนี้ที แล้วก็คอยแทงข้างหลัง อารมณ์เนี้ย นะคะ คอยอิจฉา คอยอยู่เบื้องหลังอะนะ คอยที่แบบว่าต่อหน้าอาจจะพูดดี แต่ลับหลังอาจจะกลั่นแกล้งก็ได้ เนี่ย คนคนนี้คือแบบมัวแต่คอยวิ่งตามคนอื่นเขา หรือว่าแม้กระทั่งการวิ่งตามไล่แกล้งคุณอะนะคะ ก็ไม่สำเร็จอยู่ดีนะ นี่แหละคือสิ่งที่เขารู้สึกบาดตาบาดใจเขามากเลย เพราะว่าเขาพยายามจะกลั่นแกล้งคุณนะ โค่นล้มคุณแค่ไหนคุณก็ เอ่อ ไม่หยุดนะ ในการที่จะทำงานหรือว่าไม่หยุดที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิต ไม่หยุดที่จะสร้างรายได้ ชื่อเสียงให้กับตัวเอง นี่คือสิ่งที่บาดตาบาดใจศัตรูของคุณมากที่สุด ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ